เรื่องของการเจ็บป่วย มันเป็นวิบากที่ เลี่ยงไม่ได้ชนิดหนึ่ง นะ มันเป็นวิบากที่เลี่ยงไม่ได้ชนิดหนึ่ง เมื่อมันมาถึงวิบากต้องเจ็บต้องป่วยอย่างนี้อย่างนี้ นะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังพ้นไม่ได้ต่อการเจ็บป่วย ต้องปวดหูปวดตัวปวดหัวปวดอะไรต่างๆท่านก็เป็น นะหรือว่าปวดร่างกายตรงนั้นตรงนี้อ้าวพระอานนท์ เรา ไปป่วยตรงนั้นเราปวดตรงนั้นตรงนี้เราจะนอนพักอะไรกันก็ว่าไปแต่ท่านก็มีไม่มากไม่แรง คือเราก็ต้องทำความเข้าใจ การเจ็บป่วยเป็นทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ตามวิบาก มันมีข้อนี้อยู่เลยพระพุทธเจ้าก็ตรัส แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เลี่ยงไม่ได้เมื่อมันมีวิบากมาถึง ทีนี้ของใครก็ของใคร ลูกสาวของคุณมีมากมีน้อยเท่าไหร่ ที่ได้มันก็เป็นวิบากของเขา มันก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่า อย่าไปกังวลเลย ทุกคนนะไม่ใช่แต่ลูกสาวคนนี้ของทุกคนถ้าใครไปเจอเขาแล้ว เราก็ต้องบอก วิบากมาทวงเราแล้วนะ เจ็บจริงเนาะปวดจริงเนาะ อย่าไปทับถมที่พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าอย่าไปทำจิตทุกข์ทับถมทุกข์ อย่าไปทำจิตทุกข์ทับถมทุกข์ ทุกข์ที่มันเจ็บอยู่แล้วเราเอาออกจาก ขันไม่ได้มันทุกข์ขัน เราก็อย่าไป ซ้ำเติมจิตของเราอีกว่าโอ้ยทุกข์ เราพยายามละ วาง หรือจำนนยอมรับเอาทุกข์เข้าไป เอาเถอะให้มันหมด ทุกข์แต่ไม่จะไปท้าทายให้มันทุกข์หนักกว่านี้อีก ก็ ปลงนั่นแหละต้องใช้คำว่าปลง เอายอมรับ ชาตินี้ใช้ไป ยอมรับไป มาก็ยอมรับไป ถ้าผัดผ่อนได้ก็ดี <laughs> ไม่จะไปท้าทายให้มาหนักขึ้นหนักขึ้นมันจะ มาโซคิสเกินไป <laughs> นะไม่เอา นะต้องให้ คลายไปคลายไปนี่เป็นต้น ก็แนะนำได้เท่านี้ก็บอกให้ ลูกสาว ต้องวางใจ ต้องอย่าไปยุ่งกับมันเรียกว่าอย่าไป เอาใจใส่มันทำวางๆวางๆไปปล่อยไป แล้วมันจะคลายได้ถ้ามันเอาแต่ไปยึดว่าโอ้เจ็บโอ้ปวดอะไรอยู่มันก็ไปยุ่งกับมันไปเกี่ยวกับมัน มันก็จะเกิดปฏิกิริยาของมันถ้าเราละละวางๆเหมือนอย่างพวกสายเจโตเนี่ยเขาทิ้งเลยทิ้งรับไอ้ไม่รับของนี้ก็ทำลืมเขาถือมันไม่มีจากในชีวิตของเขาในร่างของเขาในความคิดของเขามันก็คลายได้ นั่นน่ะแบบเจโตที่ทำ ตอบอันนี้ตอบได้อย่างนั้น